แล้วก็พิธีกร ด้วย วันนี้ก็เป็นความจริงหัวข้อวันนี้ เป็นหัวข้อที่ถูกใจมากครับนะเพราะว่า ถ้าเกี่ยวกับเรื่องพระไตรปิฎกเนี่ยอยากพูดนะ เรื่องอื่นไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่ เพราะว่า พระไตรปิฎกเนี่ย ผมถือว่า เป็นความรู้สูงสุดของพุทธศาสนา และ ผมกล้าพูดว่าผมไม่ได้มีความรู้อื่นนะ จริง ผมมีความรู้พุทธศาสนาสาขาเดียวเป็นหลัก แล้วก็ พระไตรปิฎกคือคัมภีร์สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้น ที่ผมภูมิใจทุกวันนี้คือว่าผมไม่ได้มีความรู้อื่นที่เชี่ยวชาญ แต่ว่าผมมีความรู้ทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะพระจากพระไตรปิฎกเนี่ย ผมใช้เวลา กับการศึกษาทุ่มเท และข้อสำคัญที่สุดเนี่ย ตอนเรียนประโยคนักธรรมตรีถึงประโยค9เนี่ย ไม่เคยอ่านพระไตรปิฎกเลย ท่านผอ.ยุทธนาเนี่ยเป็นตัวยืนยันได้ดี เพราะว่าอ่านแต่คัมภีร์อรรถกถา แต่ตอนนั้นก็เข้าใจว่านั่นคือพระไตรปิฎกนะ เพราะว่าในระบบการศึกษาเราให้เน้นภาษาบาลี แต่ก็นึกในใจว่าทำไมเราไม่แตกฉานนะ ถามธรรมะอะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง พอตอบไปเขาก็มีคนแย้งได้อ้าว ไอ้นี่มันอะไรกันวะเนี่ยความรู้เราเนี่ยตั้งแต่นักธรรมตรีมาถึงประโยค9เนี่ย อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า ผมไป ถูก เด็กอภิธรรม ให้อธิบายเรื่อง <laughs> สังขารในปฏิจจสมุปบาท ผมจบประโยค9แล้วนะ ผม เราไปคุ้นเคยกับสังขารสอง อุปาทินกะสังขารกับอนุปาทินกะสังขาร อธิบายไปเด็กมันก็เก่งอ่ะมันเรียนอภิธรรมมามันก็ต้อนดิ ต้อนพอต้อนคราวนี้เราเข้ามุมอับเลย เพราะเราไปอธิบายเป็นรูป แต่สังขารในปฏิจจสมุปบาทมันเป็นนาม สังขารในขันธ์ห้าเป็นนามสังขารในปฏิจจสมุปบาทเป็นนามและคือตัวเดียวกัน แต่ตรงนั้นไม่เข้าใจไปติดตรงไอ้ตรงที่ว่าอุปาทินกะสังขารสังขารที่มีใจครองกับไม่มีใจครอง จากที่เป็นนามแล้วอธิบายเป็นรูปไอ้เด็กมันก็ต้อนดิคนเนี้ย เราก็นึกเอ๊ะมันเอาจริงเว้ยนะ แต่ว่าเราคนอย่างเรา เรียนมาถึงขนาดนี้ แพ้นอกไม่ได้ แพ้ไม่ได้
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นมีทางเดียวต้องเอาชนะให้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งให้ได้ ผมก็เลยบอกที่เธอถามมาง่ายมาก ปฏิจจสมุปบาทลึกซึ้งมาก ผมก็เลยว่าสูตรนี้วิชาปัจจยสังขาราสังขารุปัจจยวิญญาณังเด็กมันไม่ได้เรียนบาลี ผมก็ทวนไปทวนมาเด็กงง โอ้ยากนะจ๊ะใช่ยากอย่างเธอยังเข้าไม่ถึงหรอกนะ มนต์เลยหายเงียบเลย แต่วันนั้นชนะ เอาตัวรอดได้จริงนะไม่ถือว่าชนะนะเอาตัวรอด แต่ว่าในใจเนี่ยแพ้มาตลอด ไม่พอละความรู้ตัวนี้ไม่พอละ ก็ไปเข้าเรียนมหาจุฬาก็นึกว่าจะได้ เรียนพระไตรปิฎกแต่ว่าก็รู้ละมหาจุฬาคงไม่ได้เรียนพระไตรปิฎก พอไปดูรายวิชาแล้ว ทั้งเทอมได้ไปเรียนเตรียม ทั้งเทอมแปลอยู่สูตรเดียว คือธรรมจักรวัตนสูตร แล้วก็สอบเอาได้เอด้วยนะ เพราะว่า เรียนสรุปแล้วคือเรียนมหาจุฬาสี่ทั้งหมดที่ผมเรียน5 ปีเนี่ย แต่พระไตรปิฎกเล็กๆเป็นวิชาแบบที่เธอจัดเรียนนี่แหละ ที่นี่ยังได้เรียนมากกว่า เสร็จแล้วมันก็ไม่มีความรู้จริง ผมก็เลยนึก อยากอ่านพระไตรปิฎก อยากมีความรู้พระไตรปิฎกนะเพราะว่า เรียนอย่างอื่นมันก็แค่เป็นตัวเสริมเพราะเราวางรากฐานบาลีมาตั้งแต่ประโยคเรียนวางรากฐานธรรมะตั้งแต่ธรรมตรี วางรากฐานบาลีมาตั้งแต่ประโยค3สมัยก่อนมีประโยค3แต่ไม่มีประโยค1 2ยุคผม จนกระทั่งถึงจบประโยค9ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าจบมหาจุฬาจะไปอ่านพระไตรปิฎก นะก็เลยประกาศไปอย่างนั้นและอาจารย์พรท่านก็สนองเต็มที่เลย จัดให้ผมไปอยู่แคมป์สน ผมอยู่ที่นั่น2 ปีครึ่ง อ่านพระไตรปิฎก 99.9% อ่านหนังสือพิมพ์หนังสืออื่นแค่สัก 1% ในสมัยนั้นไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แล้วก็ไม่รู้ มีแต่พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เล่มเก่าๆแล้วอรรถกถานี่จับแรงไม่ได้นะครับ หัก ผุ อรรถกถานี่ถ้ากรอบหมดเพราะพิมพ์มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6ยังขายไม่หมด ก็ปรากฏว่า ได้ใช้เวลาอยู่ที่นั่น2 ปีครึ่ง และได้รู้ว่า โอ้ในสุดอ่านแล้วเพลินครับ ว่าพระไตรปิฎกเนี่ยมีองค์ความรู้ทั้งหมดที่เราตั้งประเด็นสงสัยกันอะไรต่างๆในยุคผมนะที่ตั้งประเด็นสงสัยต่างๆก็เหมือนในยุคนี้มันมีคำตอบหมดอะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เข้าถึง ผมก็เลย ยิ่งค้นคว้าไปยิ่งภูมิใจยิ่งมั่นใจ ยิ่งมีความสุข นะครับ แล้วผลงานแล้วก่อนที่จะจากตรงนั้นมาก็ทำงานวิเขียนหนังสือเล่ม คือเรื่องจิตมโนวิญญาณ เพราะว่าผมเนี่ยจบปริญญาตรีคณะครุศาสตร์ วิชาที่ชอบที่สุดเนี่ยคือจิตวิทยา แต่เป็นวิชาที่ได้เรียนน้อยที่สุด เพราะว่ามหาจุฬายุคผมเนี่ย มันปิดเยอะ หนึ่ง คือทุกอย่างเนี่ยยังไม่เป็นระบบนะ อันนี้ผมพูดตรงๆนะ ระบบครูบาอาจารย์ก็เป็นระบบของพี่สอนน้อง จบปี 4 ปีนี้เอาไปบรรจุสอนกันแล้วนะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็เป็นอาจารย์พิเศษที่เป็นส่วนมาก ซึ่งท่านก็มาบ้างไม่มาบ้างนะ และข้อสำคัญที่สุดมหาจุฬาไปสัมพันธ์กับคณะสงฆ์ ถ้ามีกิจการคณะสงฆ์อะไรเกิดขึ้น ถึงคราวปิดมหาจุฬาต้องปิด โอ้โห คราวนี้ปิดอุตลุดเลยนะครับ โดยเฉพาะทำพระผู้ใหญ่มรณภาพ ครูบาอาจารย์ไม่ได้มาเพราะไปยุ่งงานศพ มหาจุฬาก็ปิด เพราะฉะนั้นเราจะนั่งคอยอาจารย์ตั้งแต่บ่ายโมงถึง5 โมงเย็น อาจารย์มาสักคนเดียวเนี่ยโอ้ดีใจมาก แต่วิชามีเท่าไหร่รู้ไหมหน่วยกิต200 หน่วยกิต
โอ้
200 หน่วยกิตนะ อันนี้เล่าความหลังว่า
เยอะ
ที่พูดท่านนายกผมเนี่ย มหาจุฬาไม่พร้อมเลยนะครับ งบประมาณก็ได้ปีละล้าน แล้วห้องสมุดก็นะที่วัดมหาธาตุนั่นแหละ ที่ท่านไปก็จะเจอห้องนั้นแหละ แล้วระบบการเรียนการสอนมันก็ปิดเยอะนะ มันต้องพึ่งตัวเองเยอะมาก แต่คนที่พึ่งตัวเองเนี่ยผมมองดูแล้ว ถ้าเอาจริงนะ ผมว่าได้เยอะ ได้เยอะ ให้ดูสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ ท่านพึ่งตัวเองเยอะนะ อาศัยมหาจุฬาเป็นฐานไปค้นคว้า <coughs> ผมเองแม้จะดำเนินรอยตามท่านแต่ไม่ถึงท่านนะ ไม่ถึง ก็ได้ค้นคว้าโดยเฉพาะพระไตรปิฎกเนี่ย ผมได้ใช้เวลากับพระไตรปิฎกเยอะ แต่ได้อาศัยพื้นฐานจากความรู้ที่มหาจุฬานะ ทางโลกเนี่ยสำคัญมาก ไปอ่านพระไตรปิฎกแล้วสนุก เพราะเรามาเชื่อมโยงได้ ซึ่งไปสอดคล้องกับที่รัชกาลที่ 5 เปิดมหาจุฬา มหาจุฬาเปิดรัชกาลที่ 5 ให้พระเรียนวิชาการสมัยใหม่ <coughs> หรือวิชาการชั้นสูงเนี่ย ไม่ใช่เพื่อให้ไปแข่งกับทางโลก แต่ให้เป็นทางเดินของธรรมะ ใช้วิชาการทางโลกเนี่ยสื่อธรรมะออกไป นะครับเพราะอะไรเพราะคนในยุครัชกาลที่5นั้นการศึกษาสมัยใหม่เริ่มเข้ามา
มา
นะครับ
นั่งนี่
ลูกของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นนักเรียนนอก เพราะฉะนั้นท่านรู้จากตรงนี้ว่าลูกของท่านพอไปเมืองนอกกลับมาแล้วคุยกันชักลำบากแล้ว นะครับเพราะว่าไปเรียนที่เคมบริดจ์ออกซ์ฟอร์ดเนี่ยศาสนาคริสต์ก็เข้าไปสอนเขามีวิชาการสมัยใหม่บาทหลวงเขาพูดเนี่ยอ้างสมัยใหม่แต่ของพระของเรามาถึงก็ ยังอยู่กับบุญบาปอยู่ นะแค่นี้
เก้าอี้
ใครทำดีทำชั่วยังวนอยู่แค่นี้
เอาเก้าอี้นั่งนั่งก็
ท่านบอกว่าอย่างนี้ไม่รอดแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กสมัยใหม่จะไม่รับ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยเปิดวิชาการสมัยใหม่เพื่อให้พระเรียนแล้วจะได้นำความรู้สมัยใหม่เนี่ย
ยกเก้าอี้ยกเก้าอี้มา
ไปดึงพระไตรปิฎกออกมาเป็นภาษาที่คนรุ่นใหม่เข้าใจง่าย
อ๋อ นั่งนั่ง
นั่นคือวัตถุประสงค์ของพระองค์นะครับตรงนี้ เอาละอันนี้คือความหลังนะแต่ว่าทุกวันนี้จะเป็นไปได้แค่ไหนอย่างไรอันนี้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวมาคุยในเรื่องของผม
ไปทำไมไกลไกล
ว่าวันนี้ที่เล่าความหลังให้ฟังนะเพราะว่า พูดเพื่อต้องการเพื่อเห็นว่า ผมได้ฝังตัวอยู่กับพระไตรปิฎกมา เรียกว่าตลอดชีวิตนะครับ ส่วนความรู้จะได้แค่ไหนอย่างไรก็แค่นั้นแหละ ที่พูดออกไปแค่นั้นแหละ เพราะพระไตรปิฎกลึกซึ้งกว่า ที่เราจะไปบอกว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญได้นะครับ ยากมาก ทีนี้เอาละเมื่อพูดถึงพระไตรปิฎกเนี่ยคนที่มาผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะที่มาเรียนพระไตรปิฎกกันเนี่ยนะ
อืม
เรียนได้บ้างไม่ได้บ้างไม่ว่ากันนะ เพราะว่า สติปัญญาของพระพุทธเจ้านะพระไตรปิฎก คนปุถุชนอย่างเราเรียนได้ขนาดนี้บุญแล้วใช่ไหม นะครับบุญแล้ว นะไอ้ที่ว่าได้เอได้อะไรอย่าเพิ่งไปดีใจนะ พระอาจารย์ท่านเห็นก็ อุตส่าห์มานั่ง ให้เอ ไป อย่าไปหลงภูมิใจว่าเรานี่ เอตลอดอย่าไปชื่นใจตรงนั้นมากนะ จนกระทั่งไปเดินกลางข้างนอกนะ พอใครก็ถามอะไรมา ตอบไม่ได้เลยนะ ครับโอ้อย่าไป เพราะคะแนนมันเป็นแค่ตัวชี้วัดให้เราจบ แล้วไปอวดเพื่อสมัครงานหรือเข้าที่ไหนแค่นั้นแหละ แต่องค์ความรู้จริงๆยังไม่พอหรอกที่เรียนกันปัจจุบันนะอันนี้พูดตรงๆไม่ต้องเอาใจกันนะ ไอ้เรื่องได้มันก็จบมันก็จบละนะแต่ว่าเตือนสติไว้ว่า อย่าไปกลางเพราะว่านิสิตเราผมสังเกตดูเนี่ยตอนที่เรียนเนี่ยตอนทำวิทยานิพนธ์นี่พูดง่าย อะไรเอาหมดนะแต่พอจบแล้วพูดไม่รู้เรื่องนะ คนละเรื่องเลยนะครับ ไม่รู้เรื่องจริงนะ พอเขาได้มีโอกาสได้แสดงที่ไหนได้คราวนี้พูดไม่รู้เรื่องแล้วนะครับผมนึก
เรื่องจริง
ไอ้ ธรรมะไม่ได้เลยเนี่ยนะ มันมีแต่อหังการมังการจากคำว่าจบพระไตรปิฎก นะจากตัวเนี้ยนะ อันนี้ก็พูดกันตรงๆเพราะว่าไม่ต้องมาอ้อมค้อมกันแล้วเพราะไม่มีเวลาพูดอ้อมค้อมนะ ทีนี้มาดูครับคนที่เรียนพระไตรปิฎกเนี่ยหนึ่งที่มาเนี่ยผม ก็ชมน้ำใจแล้วนะว่าจะมาสนใจพระไตรปิฎก ทีนี้ความสนใจความอยากได้องค์ความรู้เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญนะ ที่เรามาเรียน เพราะตัวนี้คือตัวฉันทะในอิทธิบาท ซึ่งสามารถพัฒนานำไปสู่ความสำเร็จได้ นะตัวนี้ เห็นไหมนี่คือฉันทะที่ต้องมีแล้ว ทีนี้เอาฝึกปฏิบัติต่อไปคืออ่านจำเก็บข้อมูล <coughs> อ่านจำเก็บข้อมูลนะ ถ้าอยากได้องค์ความรู้ในพระไตรปิฎกถ้าไม่อ่านได้ไหม มีใครไหมยกมือให้ ยกมือนะถ้าเป็นอย่างที่ผมถามนะ ไม่อ่านพระไตรปิฎกอะมุ่งหวังมาแค่มานั่งฟังอาจารย์ นะครับ มีไหม ถ้ามีตัวนี้เนี่ย ก็ไม่รู้จะว่าไงกันนะ อ่าน ฟังอาจารย์พูดแล้วก็จดนิดหน่อยเสร็จแล้วก็ จำไปคุยต่อนะครับนะ เพราะฉะนั้นต้องอ่านและก็จำเก็บข้อมูล จำในที่นี้หมายจำในเรื่องที่เราจำได้นะ ไม่ได้หมายความจะต้องจำทั้งหมด พระไตรปิฎกจำทั้งหมดไม่ไหวหรอก นะครับต้องจำเรื่องที่เราสนใจก่อน เอาแค่นี้นะผมพูดคำนี้นะจำเรื่องที่เราสนใจก่อน และเรื่องที่เราสนใจนี่แหละถ้าเราค้นต่อไป มันจะขยายไปสู่เรื่องที่เราไม่สนใจได้ เพราะคำสอนในพระไตรปิฎกเชื่อมโยงกันหมด พระสูตรพระวินัยพระสูตรพระวิธรรมเชื่อมโยงกันหมด นะเพราะฉะนั้นยังไงจะให้เรามีองค์ความรู้ให้ความรู้ของเราเนี่ยแตกรากศรัทธาเราแตกราก ความพอใจแตกรากในพระไตรปิฎก และก็ให้ได้องค์ความรู้ จำองค์ความรู้ที่ดีมันต้องเริ่มจำมาก่อน นะจำให้ได้ อย่าไปเชื่อทฤษฎีฝรั่งเด็ดขาดที่บอกเรียนอะไรไม่ต้องจำเดี๋ยวเข้าใจ อย่าไปเชื่อครับเพราะผมใช้มาแล้วแล้วผมเกือบตกอ่ะ นะ เพราะผมเรียนปี3ทฤษฎีจิตวิทยาบอกว่า